สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ ครับบ่าวราญกับสาวนงก็ได้มาฮอดบ้านแล้วเด้อครับกำลังล้างเห็ดเนาะ
นี่ ตอนนี้เฮากำลังเห็ดเนาะ
แม่นครับ
เห็ดเฮานี่คือสะนง ลวกสะดุ้งน้ำร้อนเนาะบ่ถึงนาทีเด้อจ้ะนี่
แม่นครับ ดอกก็ยังงามๆครับ
แม่จ้ะเฮาก็สิมาล้างเนาะดอกจุ่มๆเพิ่นสิอยู่ข้างล่างเด้อจ้ะ
แม่นครับ อืม
แต่ว่าบานกับบานงามเนาะดอกได้ขี้ลายจังซี่สะนงก็สิล้างเอาฟิตไปกินจากของกับสิแกงเนาะมื้อนี้เนาะ
งามครับ แล้วก็ แม่นครับก็สิคัดออกต่างหากพู้นครับ
นี่ จ้ะนี่กะละมังหนึงก็บ่ได้ล้างเนาะ
แม่นครับโอ้
นี่กะละมังนี่ล้างแล้วเรียบร้อยน้ำที่สองแล้วจ้ะ
มานี่ล้างนะครับ น้ำสามนะครับนี่เพราะว่า
สามน้ำเนาะน้ำแรกเฮาลวกมา
ลวก ลวกแล้วก็มาใส่น้ำเย็นอีกครับ
ล้างใส่น้ำ
บาดนี้ก็มาเอาขึ้นมามาล้างอีก
มาล้างทำความสะอาดเนาะวิธีเฮาก็สิล้างแน่นี่ล่ะจ้ะทูนนี่ดอกเพิ่นก็สิขาวสะอาดงามจังซี่ล่ะจ้ะนี่
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
พี่น้องเฮาสนใจก็ทักได้เนาะเดี๋ยวสนงล้างแล้วแพ็คซีลแล้วสิเอาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะแต่ว่าเฮาก็สิเลือกเอาดอกเพิ่นสีมันบานไปแกงใส่
แม่น ครับ
บวบใส่บักอื้อกินเนาะเพราะว่าเมื่อคืนเฮาก็สนงก็แกงให้ลูกชายเนาะแต่ละก็ห่อให้เพิ่นมื้อเนาะเฮาก็บ่ทันได้กินเต็มที่ปานใดเนาะนี่คือดอกจังซี่สนงก็สิเอาไปแกงกินเองเด้อจ้ะแม่
ครับ คัดแยกออกครับ ดอกใดบ่งามมันก็แยกออก เอาไว้ฟิตไว้จะกินเจ้าของเนาะ
แม่นจ้ะ
เอา มันก็สิเอาดอกงามๆครับ
งาม แม่นจ้ะ แต่ว่าดอกจุ่มๆเพิ่นนั่นเพิ่นสินอนอยู่ใต้ก้นพี่เด้อจ้ะพี่หลายแฮงพี่
ครับ บางดอกเพิ่นนั่นที่งานแหน่เพิ่นก็เหยียดออกอยู่เด้อครับเวลาลวกถูกน้ำเนาะ
แม่ โอ้ บ่เป็นหยังนี่เห็นบ่จังซี่นี่
ครับแม่นแต่ว่ารสชาติคือเก่าครับ
แม่นจ้ะนี่ม่อนดอกจังซี่นี่ก็คือเป็นเห็ดนอกคลิปเฮาเนาะ
แม่นครับ
ตอนเก็บเพิ่นก็งามอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าลงจากภูมาก็เพื่อสิฮอดบ้านเนาะ
แม่น
เฮาก็สิแยกออกต่างหากเนาะบ่ได้เอารวมพี่น้องเฮาเด้อจ้ะ
ครับ
เดี๋ยวจะมารอเบิ่งตอนเฮาล้างเฮาแพ็คแล้วก็ไปเบิ่งสนงแกงเนาะ
แม่นครับ
แกงใส่น้ำยานางข้นๆกินนะจ๊ะ นี่จ้ะเห็ดของเฮาส่วนที่ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่แต่งามๆเลยส่วน ดอกใดที่บานที่บ่งามบ่ล้างสนงบ่ได้เอาใส่ให้เด้อจ้ะก็จะเอาใส่เป็นพวก ดอกเพิ่นบานงามๆเนาะบ่าวเนาะ ก็เป็นจูมเนาะจ้ะ
บ้านก็แข็งงามนี่แหละครับ
แม่นจ้ะนี่เฮาก็ เป็นส่วนหนึ่งเนาะบ่าวเนาะที่เฮาล้างแล้วเนาะจ้ะก็ยังเหลืออีกหลายอยู่จ้ะกำลังซอยกันล้างอยู่เนาะ เดี๋ยวสนงสิไปแกงให้พี่น้องเฮา กินข้าวกินน้ำนำเด้อจ้ะ เครื่องเคียงของเฮาเนาะ
แม่นครับ
นี่ก็สิเป็นเห็ดเด้อจ้ะเป็นเห็ดรวมๆเนาะเป็นเห็ดผึ้งดำแหน่เห็ดองค์นกน้อยแล้วก็เป็น เห็ดนาแหล่เนาะแล้วโงกก็มีนะจ้ะแล้วน้องก็สิใส่
แม่นครับ
บักอื้อหรือว่าฟักทองเนาะจ้ะแล้วก็สิเป็นบวบเนาะ นี่จ้ะอันนี้เครื่องแกงของเฮาก็เป็น ตะไคร้หอมแดงกับพริกเนาะจ้ะตอนโขลกใส่น้องก็ใส่เกลือเรียบร้อยแล้วจ้ะแล้วก็ผักเฮาก็เป็นผัก อีตูเนาะ
แม่นครับ
นี่คือน้ำยานางเฮาเด้อจ้ะนี่ น้ำยานางข้นๆนะบ่าวเนาะนี่ เดี๋ยวเราก็สิเอาเครื่องลงเลยเนาะเอาเห็ดลงก่อนจ้ะ เห็ดลงก่อน นี่ เห็ดลงแล้วเราจะเอาไปค้างไฟเนาะเพราะ
แม่นครับ
เดือดแล้วเราจังสิได้ใส่เครื่องปรุงเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องแกงเข้าไปนั่นเลยเนาะ
แม่นครับ
เราก็สิเอาไปค้างไฟให้เพิ่นเดือดก่อนเนาะจ้ะเราจั่งสิมาใส่พวกปลาร้าเนาะ
เห็ดเพิ่นสุกก่อนครับ
แม่นจ้ะ
นี่ครับหม้อแกงเห็ดเราก็เดือดแล้วเด้อครับ
นี่ก็ใส่น้ำปลาร้าเนาะหรือว่าน้ำปลาแดกเนาะจ้ะ เห็ดให้มันเป็นดอกจุ่มๆนี่แฮ่งสิเป็นตาแซ่บแม่นเนาะว่าเนาะแต่ว่าดอกจุ่มๆมันงาม
แม่นครับ
เราก็เอาไว้ส่งให้พี่น้องนะว่าเนาะ
แม่นครับ
ก็สิใส่ฟักทองไปนำเลยเด้อจ้ะ ชิมกับ เดี๋ยวบวบจักหน่อยจั่งสิใส่เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวใส่ผงชูรสก่อนจักหน่อยหนึ่ง เห็ดมื้อนี้เราก็เก็บแบบม่วนแน่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นเก็บแบบอลัง
สุดยอดเลยจ้ะออกคักออกแน่
เป็นแบบอลังการนี่ครับ
ถ้าเป็นเราถ่ายเบิดทุกดอกนั่นโอ้ย มันสิ3 ชั่วโมงอยู่บ่เนาะใส่ผงชูรสเด้อจ้ะ
แม่น
อันนี้ขนาดเราตัดออกบางหลายยังได้40กว่านาทีนะบ่าว
ครับ ถ้าแม่นเป็นดอกใหญ่นี่โอ้ได้ หกกะตาก็บ่พอใส่ถ้าแม่นดอกใหญ่
แต่ว่าเราลงในเพจก็ลง30กว่านาทีเนาะเพราะลงยาวก็ลงยากเนาะจ้ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวก็สิปล่อยให้ เห็ดกับฟักทองสุกเนาะเราจั่งสิได้ใส่บวบเนาะจ้ะ
แม่นครับ
บักอื้อสุกเห็ดสุกแล้วเนาะจ้ะเราก็สิใส่บวบลงไป ชึบ บวบ ยุบจักหน่อยสุกเนาะเรียบร้อยแล้วเราจั่งสิได้ใส่ผักอีตู่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเด้อจ้ะอู้ฟักทองแม่คือเอ้ยคือเละแฮงแท้เนาะบาดนี้แม่ ข้าแต่ย่างนำล้างเห็ดอยู่จ้ะ ปล่อยให้บวบสุกก่อนเด้อจ้ะ
ครับมันก็เดือดเต็มที่
แกงเห็ดเราสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นครับ
ใส่ผักอีตู่ลงไปจ้ะขั้นตอนสุดท้ายโอ้มื้อนี้ขาดแฮงบ่าวเอ้ยขาดแต่อันนี้บวบเปื่อยแฮงโพด
อืม
แซ่บคือเก่าเนาะบ่าวเนาะ บักอื้อแม่มันบักบวบ <laughs> เดี๋ยวเราก็สิไปตักเสิร์ฟแล้วเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
รสชาติคือโอเคแล้วเด้อจ้ะสะนงชิมเรียบร้อยแล้วจ้ะ แกงเห็ดของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ถ้ามันเราแกงจุ่มๆให้สิเป็นตาแซ่บแฮงเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับโอ้
คนหาก็กินดอกแบบนี้ล่ะจ้ะ นี่ แต่ว่าเมื่อวานเราก็แกงมีแต่จุ่มๆเนาะให้ลูกกินนะจ๊ะ
แม่นครับ
อู้ยเป็นตาแซ่บแฮงจ้ะ แต่ว่าบวบเอ้ยอื้อบักอื้อเฮาสิเละจักหน่อยเด้อจ้ะสะนงค่ายาก
แล้วนกใส่ โดนโพด
ลืมข้าว มาเด้อจ้ะมากิน ข้าวกับแกงเห็ดนำมาลาสะนงเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิตักแล้วเราก็สิไปพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดที่ว่าร้านแพ็คไว้เนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะเห็ดที่เราแพ็คเราซีลไว้เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
งามๆเลยจ้ะขาวสะอาดแฮง
ล้างออก สะอาดดีแล้วครับ
แม่จ้ะอันนี้คือตอนเราแพ็คเราซีลเราก็เอาให้เพิ่นสะเด็ดน้ำก่อนเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
บ่ได้เอาน้ำใส่จักหน่อยเด้อจ้ะนี่แต่ว่าฮอดพี่น้องคันแบบว่าเพิ่นได้เป็นฟิตแข็งได้เป็นน้ำแข็งแล้วเนาะ
มันก็สิมี
คันเพิ่นละลายเพิ่นสิมีน้ำเด้อจ้ะแต่ว่าตอนออกจากวาลันทนงนี่คือบ่มีน้ำเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
แพ็คแบบดีเลยล่ะจ้ะนี่
คือมาเสด็จน้ำไว้ให้น้ำเพิ่นเสด็จเบิดแล้วครับถ้าเพิ่นออกมาแน่ทำ
คือน้ำหนักก็ นี่จ้ะ บ่าวราญ ยกขึ้นเบิ่งล่ะนี่คือเฮาเฮ็ดถุงละครึ่งกิโลเนาะจ้ะพอดีแกงหม้อหนึ่งจ้ะ
นี่ครับ ถ้าเป็น พอดีแกงครับ
นี่จ้ะในกะละมังเฮาก็ยังอยู่เด้อจ้ะ ก็สิเป็นคลิปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านแล้วก็ อัปเดตวิธีล้างเห็ดเนาะ
นี่ครับ
ล้างเห็ดฟิตเห็ดไว้ส่งพี่ส่งน้องเฮาเนาะจ้ะ คลิปนี้ว่าสนงก็สิได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะมื้ออื่นก็จังไปลุ้นไปตามมึงเนาะ
นี่ครับ
ว่าบ่าวราญกับสนงสิพาพี่น้องเฮาไปทางไหนเนาะจ้ะ จังพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะคลิปนี้ว่าสนงลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้า